ไปที่สุโขทัยจังหวัดแรกเลยนะคะ สุโขทัยค่ะกับการเป็นเรียกว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณนะคะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมค่ะพระราชทานอุปกรณ์ทางการแพทย์นะคะให้หน่วยงานในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขและหน่วยงานทางการแพทย์นอกจากนี้นะคะเพื่อบรรเทาปัญหาการขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์ค่ะแล้วก็เป็นการเสริมศักยภาพประสิทธิภาพในการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือว่าโควิด -19 นั่นเองนะคะแล้ว ที่เห็นภาพนี้อยู่นะคะที่สุโขทัยมีการจัดพิธีรับมอบค่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็นประโยชน์อย่างมากนะคะแล้วก็บรรยากาศที่เห็นเป็นเช้าวานนี้ที่ห้องประชุมศรีสุโขทัยชั้น 4 อาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลสุโขทัยอำเภอเมืองสุโขทัยจังหวัดสุโขทัยค่ะนายวิรุณพันเทวีผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยได้เป็นประธานในพิธีรับมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์พระราชทานนะคะซึ่งมีผู้อำนวยการโรงพยาบาลในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยทั้ง 9 อำเภอเข้ารับมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ในครั้งนี้จังหวัดสุโขทัยได้รับอุปกรณ์ทางการแพทย์เรียกว่าหลากหลายเลยนะคะคุณศิวพรคะ
ใช่แล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชุด Isolation Gown นะคะจำนวน 1,500 ชุด ชุด Coverall Gown นะคะจำนวน 500 ชิ้นนะคะ แล้วก็ชุด Reusable Isolation Gown อีกจำนวน 1,500 ชิ้นค่ะ โดยมีนางกนกพรพันเทวีนะคะ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุโขทัย ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสุโขทัย รองผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสุโขทัย รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุโขทัย หัวหน้าส่วนราชการต่างๆนะคะ เข้าร่วมในพิธีรับมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์พระราชทานในครั้งนี้ด้วยค่ะ
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณนะคะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะคะของพื้นที่จังหวัดสุโขทัยด้วยค่ะก็จะได้ใช้ประโยชน์กันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ